ช่วง Journey Diary.
กลับมาอยู่ในช่วงของJourney Diary นะฮะคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็พาทุกคนมาเที่ยวอยู่ที่ชะอำฮะแล้วที่นี่ก็คือ The Venezia ฮะซึ่งมีบรรยากาศรายล้อมเหมือนกับเมืองเวนิสเลยครับแล้วก็มีเรือกอนโดล่านะฮะให้คุณผู้ชมให้นักท่องเที่ยวทุกๆคนสามารถมาใช้บริการได้ก็เรือลำหนึ่งเนี่ยนั่งได้3คนนะครับค่าบริการก็ประมาณ480 บาทนะครับ ก็จะมีคลอง จำลองเหมือนกับคลองเวนิสที่อิตาลีเลยครับแล้วก็บรรยากาศที่นี่ฮะมีร้านรวงร้านอาหารร้านเครื่องดื่ม มีร้านเกมนะเครื่องเล่นสนุกสนุกแล้วก็มีสถานที่ให้นั่งทานอาหารแบบชิลๆโดยเฉพาะในยามเย็นแบบนี้ฮะทุกคนก็สามารถมาเที่ยวได้ครับเป็นทางผ่านไปมาอยู่แล้วระหว่างกับชะอำแล้วก็หัวหินนะครับก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เพิ่งเปิดนะฮะเปิดใหม่ ยังไม่เต็มรูปแบบดีค่อยๆ pre-opening ไปแล้วด้วยเรียบร้อยก็เท่ากับว่า ตอนนี้คนที่ยังไม่เคยมาหรือ กำลังคิดที่จะมาก็สามารถที่แวะเวียนเข้ามาเที่ยวได้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของ The Venezia นะที่เราสามารถที่จะมาถ่ายภาพแล้วก็มีน้องๆวันนี้มาเติมเต็มกับบรรยากาศให้ครบมากยิ่งขึ้นทำให้เหมือนกับเราอยู่ที่เวนิสจริงๆเลยครับและที่นี่ฮะนี่คือเสน่ห์ของชะอำฮะที่อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาเที่ยวครับเที่ยวหลากหลายสไตล์ภาคกลางแล้วที่ก็คือชะอำจังหวัดเพชรบุรีประเทศไทยของพวกเรานั่นเองครับ เพื่อนๆนะก็ถ้าเป็นช่วงของวันหยุดนะครับ โดยเฉพาะที่เดอะเวนิเซียเนี่ยอยู่ทางฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับส่วนใหญ่แล้วคนที่เดินทางมาจากกรุงเทพมาพักผ่อนเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมฮะก็จะแวะช่วงขากลับครับก็ขากลับไปถึงขาเข้ากรุงเทพนะฮะช่วงนั้นคนก็จะเยอะผมแนะนำฮะกระจายกระจายดีกว่าสมมติมาถึงปุ๊บแวะเที่ยวเลยขากลับเนี่ย ถ้ามีโอกาสคน ไม่สนใจคนเยอะยังไงเที่ยวก็เที่ยวได้ครับอันนี้ก็เป็นเพียงเทคนิคครับเพราะทุกคนถ้ากระจุกมาในช่วงเวลาเดียวกันก็คงอาจจะทำให้แย่งกันกินแย่งกันเที่ยวนั่นเองครับบางทีว่าถ่ายรูปสวยๆนะจะได้ไม่ต้องมีใครมาแย่งซีนไงอันนี้เป็นอีกหนึ่งเทคนิคครับที่เดอะเวเนเซียชะอำ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการช่วง Journey Diary BangkokHost.com ให้บริการมามากกว่า 10 ปี คุณจะมีเว็บไซต์ได้อย่างง่ายๆ ปลอดภัยรวดเร็ว
ชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคย ได้พบมาเลย และคุณจะรู้
ตอนนี้เราก็ขยับมาอีกนิดนึงครับ ตอนนี้จะเป็นจุดท่องเที่ยวที่เรียกว่าภาพเขียน 10 ลี้ 10 ลี้เนี่ยเมื่อเทียบเป็นกิโลเมตรแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 5-6 กิโลเมตรครับ แล้วทำไมเขาถึงเรียกที่นี่ว่าเป็นภาพเขียน 10 ลี้ความหมายคือว่าธรรมชาติทิวเขาไอหมอกไอเมฆต่างๆเนี่ยมันทำให้เรามองเห็น ภาพพวกนี้ด้วยสายตาเราเนี่ยเหมือนเป็นภาพวาดหรือภาพเขียนเลยครับเคยเห็นภาพเขียนจีนใช่ไหมครับที่เขาวาดรูปภูเขาด้วยภูกันเนี่ย เป็นอะไรที่แบบว่าธรรมชาติมากแล้วเดี๋ยวพาไปดูครับว่าการไปชมภาพเขียนธรรมชาติซึ่งมันคือธรรมชาติของแท้เนี่ย แล้วมันก็เหมือนภาพเขียนพูดไปก็งงโอ้ไปดูเลยไป ที่นี่ฮะระยะทางไกลมากเราจะไม่เดินเท้าครับเดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟน้อยๆฮะนั่งขบวนแล้วก็นั่งไปก็ชมวิวไปครับนะเป็นกิจกรรมเบาๆครับสำหรับคนสูงอายุแล้วก็คน ยังอายุน้อยอย่างผมครับเดี๋ยวไปดูกันครับ สวยแน่ๆ น่ารักอันนี้น่าจะสบายๆนะฮะเที่ยวเราจะนั่งรถไฟเป็นเรลเวย์เนี่ยเล็กๆครับแล้วก็ชมบรรยากาศซ้ายขวาสองข้างทางที่เขาว่ากันว่ามันสวยเสมือนอย่างกับภาพวาดแต่มองอีกมุมหนึ่งภาพวาดต่างหากที่วาดให้เหมือนธรรมชาติแต่ความสวยของภาพวาดที่แบบดูแล้วเหมือนธรรมชาติจริงๆนะ มันอัศจรรย์นะช่างภาพศิลปินนั่นก็ถือว่าเก่งมากตอนนี้เราก็มาดูของจริงเลยที่ศิลปินเนี่ยเขาไปถ่ายทอดเป็นภาพเขียนน่ะ เขามาดูจากทางนี้แหละเหมือนกันนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับ ออกแล้วปุ๊บปุ๊บ
ขุนเขาและธรรมชาติที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้คือของจริงแท้ๆล้วนๆเลยนะครับ แต่ก่อนหน้านี้เราถูกศิลปินจีนปลูกฝังความคิดได้มองภาพเขียนที่วาดจากภูกันและสีน้ำหมึกจางๆ แล้วก็มีการแต่งแต้มเติมวาดได้อย่างสวยสดไม่แพ้กับภาพถ่าย หรือไม่แพ้กับของจริงเลยครับ ครั้นเราได้มาอยู่ในสถานที่จริง เรากลับมองของจริงเป็นภาพวาด พูดไปก็งงไปใช่ไหมครับ ที่นี่ฮะบอกได้เลยครับว่าสิ่งที่อยู่ด้านหน้า มันสวยไม่ต่างจากภาพวาดจริงๆเลยครับ
คุณผู้ชมตอนนี้เรา อยู่ที่ พื้นราบนะครับเราก็จะมองเห็นภูเขา อวตารนะฮะตอนนี้เรายังไปไม่ถึงนะแต่เราอยู่ในอุทยานเดียวกันนี้แหละข้างหลังเราเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นภูเขาแท่งสามแท่งใช่ไหมเรียกว่า ภูเขาสามพี่น้องครับเขาไกด์เล่าให้ฟังว่าคนกลางเป็นน้องท้อง7 เดือนต้องจินตนาการนะครับต้องจินตนาการเอาแล้วก็ทำให้เราเห็นว่า ธรรมชาติกับ ศิลปินต่างๆที่เขาอยู่ร่วมกันโดยเฉพาะศิลปินจีนเนี่ยผมอันนี้ถือว่านับถือแล้วว่าเขามีความ เก่งมากครับ คุณผู้ชมเคยเขียน ภาพหรือเขียนตัวหนังสือด้วยพู่กันไหม ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะแล้วเขาสามารถใช้พู่กันแต่งแต้มให้เกิดภาพวาดที่เป็นแบบทิวเขาทิวธรรมชาติได้สวยงามจริงๆแล้วก็ข้างหลังช่างภาพแต่ข้างหน้าผมเนี่ยที่ก็เป็นโทนเขา โอ้โหเยอะมากเลยแล้ว บอกเลยว่า ถ้าเราดูแบบเขาอวตารใช่ไหม มองจากข้างบนลงมาเราก็จะเห็นแบบอีกมุมหนึ่งมองแบบมุมนกมองอะ bird eye view ทีนี้เรามองจาก คนมองนะมองจากข้างล่างขึ้นข้างบนก็สวยอีกแบบเหมือนกันตอนนี้ก็เตรียมพร้อมไหมฮะเดี๋ยวช่วงไฮไลท์นั่นแหละผมจะพาคุณผู้ชมไปดูครับว่า ภูเขาอวตารนะครับที่จางเจียเจี้ยที่ได้ขึ้นชื่อแล้วก็ขึ้นทะเบียนมรดกโลกไว้นั้นน่ะสวยยังไง
สนับสนุนการเดินทางโดย บริษัทนำเที่ยว Weekend Tour